ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีทางเพจ Facebook เอฟ ซี แฟนเพจแฟน ช่องทีมงานมหาเฮง อ่าถามกันเข้ามาเยอะขอกันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับ แนวทาง ลาวพัฒนา ของไผล่ะ อ่า ของเซียนบุรีรัมย์นะคะ คลิปนี้ตามแนวทางลาวพัฒนา เซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ กลับมาพร้อมกับแนวทางลาวพัฒนา อ่า แตกใช่ไหมแอดมินเจี๊ยบ อ้าวปากกา ปากกา อ่า เพิ่นให้มาแล้วล่ะพี่น้องสำหรับอ่าเซียนบุรีรัมย์ เนาะ อ่านี่เป็นตัวกลับนะพี่น้องเด้อเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะนี่ อ่าออกอ่า ออก หกสองห้าสี่ ออก วันจันทร์นะคะออก หก สองห้าสี่สองตัวหกสอง นะที่มันออกไป อ่า เซียนบุรีรัมย์เพิ่นเข่ายังพี่น้อง อืมเพิ่นเข่า ตัวกัน แต่ว่าเป็นตัวกลับ เอฟ ซี เพิ่นกะ อยากเมืองแนวทางอยู่ให้เพิ่นเจี๊ยบตามให้แน่นี่ เป็นตัวกลับด้วยพี่น้อง นะคะ สำหรับวันพุธจะแตกต่อไหมนะ มีเข้ามีหลุด เซียนบุรีรัมย์นี่กะ อ่ากลับมาเพิ่นกะกับมีแตกอยู่พี่น้องเจ็ดเก้าเพิ่นให้เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ แนวทางแนวทางลาวพัฒนา ที่หลังจากหายหน้าหายตาไปเพิ่นกลับมาเพิ่นก็มาแตกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่ออกตั้งสอง สองรอบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาวันจันทร์วันจันทร์จะเป็นตัวกลับ ออกหกสองเซียนบุรีรัมย์ให้ ให้สองหก คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็จะพามาตามแนวทางของเซียนบุรีรัมย์นี่แหละ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะเอาเอาไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะเด้อนะ อ่า ลาว เป็นวันวันพุธที่สิบห้า เดือนสิบเอ็ด หกหก ให้มาแล้วนะให้มาแล้ว เอารอบนี้เพิ่นว่ามีตัวกันพี่น้องเพิ่นตัดเพิ่นคัดให้สุดๆเลยเพิ่นว่าคัดให้สุดๆนะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด ก็ตามตอนน้ำกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อ่าเป็นสูตรคำนวณเพิ่น หลังแตกออกไปนี่ทั้งสี่เพิ่นก็จะมาคำนวณสูตร บางทีก็แม่นมากบางทีก็มีหลุดนะ กะล่อเมืองไว้น้ำกันสำหรับวันพุธนี่อ้าวนะคะบนนะ บน เพิ่นว่ารอบนี้คัดให้สุดๆให้น้อยก็เก่าอีกอ่า ให้อย่างละสี่คู่ อ่ะ บนวิ่งศูนย์นะ ศูนย์ตัวเดียวโคโล ถ้าตัวเดียวคือศูนย์บนนะ ปากกาแอดมินเจียวกับ เบิดแล้วนะพี่น้อง อ่า จับคู่ อ่า ถ้าศูนย์จะมานะถ้าศูนย์จะมา ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า เพิ่นให้มา บนสี่หาง ล่างสี่หางพี่น้อง ให้มาแบบไหนแอดก็จะ ลงให้แบบนั้นนะคะ บน ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า อ่า อ่าล่าง ล่างวิ่งสาม ตัวเด่นของ ของล่างสาม อ้าวจับคู่ ถ้าผู้ใดมัก แต่ว่าเพิ่นมั่นใจแต่สูตรล่างพี่น้องเพิ่นย้ำกับแอดมินเจี๊ยบนะคะ จะสองหกสองหกหกสองก็ ก็มาล่างนะก็มาล่างเจ็ดเก้ารอบนั้นก็มาล่าง ของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอาติดตามไปนำกัน อ่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะปล่อยแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนก็ ยังบ่ทันได้ติดตาม อ่าสามหนึ่งนะคะจับคู่ อ่าสามหนึ่ง สามแปด สามหนึ่งสามแปด สามห้า ก็ คู่สุดท้ายสามหก รอบนี้ รอบนี้เด่นมาให้สี่ สี่คู่ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจล่าง แต่แอดมินเจี๊ยบสังเกตเบิ่งที่ที่มันแตกออกไปเนาะรอบที่เพิ่นให้เทื่อแรกนั่นก็ เจ็ดเก้ามันก็เป็นล่าง รอบรอบเมื่อกี้ที่เข้านะคะอันที่เข้า อ่าสองหกก็ มันเป็นล่างมันเป็นตัวกลับ สำหรับวันพุธนี้นะบนวิ่งศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ห้า ล่างเน้นๆก็คือสาม สามหนึ่งสามแปดสามห้าสามหก นะผู้ใดที่ติดตามอยู่ จะได้ แคปภาพนะเห็นไหม ทางเพจ Facebook นะคะ ชัดไหมคะ ทางนี้นะคะ เป็นแนวทางเด็ดๆจากเซียนบุรีรัมย์ สูตรเพิ่นกับแม่นแม่นพี่น้อง นะเวลาเวลาแตกอะ เคยแตกต่อเนื่องเคยโด่งดังมาแล้วนะคะสำหรับ เซียนบุรีรัมย์ แนวทางลาวพัฒนาเพิ่นกะ อ่า ส่วนมาก ตั้งแต่ลงช่องมานี่ก็ ที่เขานี่ก็คือล่างพี่น้อง เซียนบุรีรัมย์เพิ่นกะ มั่นใจ ชุดล่างเลยพี่น้อง สำหรับตัวเพิ่นเนาะเพิ่นย้ำกับแอดมินเจี๊ยบ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามอยู่กะ ถ้าติดตามเซียนบุรีรัมย์ก็มีอย่างสิละพี่น้องนะศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ห้า ถ้าล่างก็สามหนึ่ง สามแปด สามห้า สามหก ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel เก้าสิบเก้าบ่าวอีสานพาเฮง ทางช่อง YouTube ก็มหาเฮงพาม่วนแล้วก็ บ่าวอีสานพาเฮง เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ผู้ใดที่ติดตามเซียนบุรีรัมย์อยู่กับให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อนะให้เฮงๆปังๆผู้ใดที่ถามหาแอดมินเจี๊ยบขอแนวทางเซียนบุรีรัมย์แน่ลงให้แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องนะลงให้แล้วก็อย่าลืม นะให้เฮงๆปังๆทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็เฮงปังรวยนะคะ สวัสดีค่ะ